สวัสดีครับ ผมผมคือเก่าเลยครับทีมงานตัดข้าว นี่ครับ งานสุดท้ายแล้วครับ งานสุดท้ายของเราสุดท้ายท้ายสุดครับ จบฤดูกาลการตัดข้าวครับ นี่เบิ่งทุ่งนาที่เราตัดครับ หกไร่ครับเมื่อนี่ ตอนเช้าๆครับ บรรยากาศกำลังดีครับ
นอนเว้น
นอนเว้นซะก่อนล่ะครับจั่งลงตัด ตัดข้าวครับกับหว่านปุ๋ยครับสองสอบ
ยี่ห้อหยังปุ๋ยยี่ห้อหยัง โฆษณาเนี่ย เธอเขาให้ค่าโฆษณา
นี่ครับ
ยูเรีย นกปากแปร
ปุ๋ย เคมีมาตรฐานยูเรียนกปากห่างสิบสี่ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ครับ ตานกปากห่าง นี่ครับคน
หก
บางคนก็
หกคู่เลย
บางคนก็ใส่แบบนี้บางคนก็ใส่อีกแบบนึงนะครับแล้วแต่คนมักนะครับ ครับ จบฤดูกาลการตัดข้าวครับมื้อนี้ ตัดนี้แล้วก็สิ พากันหยุดพักผ่อนล่ะครับ หาแนวใหม่
ให้คุณกับแม่น
การหาเงินยังบ่สิ้นยังบ่สิ้นสุดครับหาเรื่อยๆครับ
คือสิพวก
จบจากงานตัดข้าวแล้วก็ไปเฮ็ดอย่างอื่นครับ
ไปหาไปว่าหาอะไร
นี่ครับทีมงานตัดข้าวคือเก่าครับ
ขันซื้อ
มื้อนี้งานเดียวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับไร่หนึ่ง
โอ้ย
นี่ครับเงินมาเติมน้ำมันกินน้ำครับ เช็คความพร้อมคือเก่าครับ เติมน้ำมันครับ
โอ้ย
เช็คเครื่อง
ปีกลงแล้วอยู่กอเพกนี่ละ ทั้งจอ
นี่ครับ เดี๋ยว แค่นี้นะครับ บรรยากาศกำลังดีครับลมเย็นๆ
ไม่ปานนั่น
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
วายไก่ว่ามาไก่แสนสิไม่ใส่เป็นแสน
งานเรา
เออมีได้บ่ให้เออว่าแสนแสนอยู่
สองแสนหมดน่ะ
นี่ครับ
ใครจะไปเอา
เฮ้ยเสียงวดต่อท่านห่วยไม่ได้เอา
รถของวันนั่นบ่
อืมตะกี้ไม่สอน
งานนี่เสร็จแล้วครับ
ยิงขายให้ ขายให้มาเพียงหรอกว่าท่าน
เด็กบ่หลายนะครับ
ขายให้มาเพียงดอกสองแสน เนี่ยงวดต่อไปถึงงวดต่อท่านหลายงวดดอก
พักอยู่เถียงลมเย็นๆนะครับ
โอ้ยสองแสนไปถึงงวดต่อนู่นห่วยไม่เกี่ยวมา ตะกี้วันบ่ค่อยเลยแหละ
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จบงานครับจบฤดูกาลครับ การรับจ้างครับ กับวันนี้กันนะครับ ถ้ามีคนบอก ไปตัดอีกก็ไปไปเราครับ แต่งานลอยล้อลงแล้วครับนี่ครับมื้อนี้เขาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับงานเขา แบกของกลับบ้านครับ ตะลุงตะลังครับ แต่ละคน เพราะว่า ทุ่งนามันอยู่ไกลครับขามห้วยขามห้องมอไซค์มาบ่ได้ครับ กลับบ้านครับ ครับตรงนาของผมเองครับ ตรงนาของข่อยเอง สวยงามครับ ไปรับจ้างของผู้อื่นกับ มารับจ้างของเจ้าของคือเก่าครับ
โอ้ยยากก็ได้
เสร็จงานแล้วกลับบ้านครับเสร็จงานแล้วกลับบ้าน ไม่รู้ว่าเมื่อนี้เขาสิไปหาอย่าง ต่อนะครับ อาจจะมีเมนู มีรายการไปอีกต่อนะครับ หาแนวกินแลงครับ อยู่ข้างห้วยข้างห้องเราครับ ย่างข้ามสะพานห่างๆคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ ขนของกลับบ้านแล้วครับ
บ่คุ้มบ่คุ้ม
ขึ้นซาเล้งครับ <laughs> การเดินทางไกลเหลือเกิน
ซอยบ่คุ้ม ได้
นี่ครับ
สองตัวก็ยังบ่ไหว
หอรถของเขาแล้วครับ เอาขนของกลับบ้านครับ
จ่ายเงินสดเท่านั้นปืมมา
นี่ครับ ขนของขึ้นซาเล้งเรียบร้อยครับ กลับบ้านครับกลับบ้าน เออ ไปแล้วครับ นำทีมโดยเจียวตัน จานเจียว โอ้ตรงนั้นที่เขาที่ผมตัดเรียบร้อย เบิ่งครับเขาขึ้นครับ เขียวงามครับหว่านปุ๋ยใส่แล้วก็งาม ดีนักแร นี่ครับผลงานของเขา ที่ตัดเข้าไปแล้วครับ นี่ครับ ตัดเข้าไปแล้วกับหว่านปุ๋ยใส่พร้อมนะครับ ผู้ใดสนใจก็ ลองไปตัดเขานะเจ้าของเมืองนะครับ ว่ามันสิขึ้นสวยขึ้นงามปานใด โอ้ผลงานดีครับผลงานดีเยี่ยมครับ นี่ครับ เจ้าหน้าที่ ฝ่ายความมั่นคงเพิ่นก็มาซ่อมแซม ซ่อมแซมฝายซ่อมแซมซ่อมแซมสปริงเวย์นะครับ ฝายกันน้ำนะครับ มันผุพังลงไป ทางนายกอบตเพิ่นก็ มาช่วยเหลือช่วยเหลือนะครับเอารถแมคโครเอารถไถรถบดมา ซ่อมแซมซอยนะครับ นี่ครับ เพิ่นก็น่าซ่อม เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ น้ำมาครับมันหัว คลิปที่แล้วผมก็ลงไปลงไปแล้วครับ ที่มันผุมันพัง ผู้ใดที่เขามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ หน่อยนะครับ สวัสดีครับ